ลีดส์เจอเวสต์แฮมแย่เจอแย่แล้วใครจะแย่กว่ากัน สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับวันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับกับวันนี้จะมาพรีวิวคู่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่ระหว่างยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดสนามเอลโรดรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมครับเกมนี้เตะกันในวันพุธที่ 4 มกราคมหรือว่าวันนี้ในช่วงเวลาตี 2:45 ตามเวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับที่ผมบอกว่าเป็นทีมที่แย่เจอแย่จะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับสำหรับลีดอยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนครับแข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไปถึง 8 นะครับมี 16 คะแนนครับผลงานใน 5 นัดหลังสุดนั้นนะครับก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ถือว่าฟอร์มเนี่ยยังทรงๆลุ่มลุ่นดอนๆครับแต่สำหรับในเกมล่าสุดต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ได้นะฮะในการที่จะบุกไปเสมอนิวคาสเซิลมาได้ 0-0 แบบเซอร์ไพรส์นะครับทำให้ฟอร์มเกมล่าสุดเนี่ยเหมือนจะดีในการเสมอได้แต่รวมๆแล้วนะครับก็ทำให้ทีมเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว 3 เกมด้วยกันครับส่วนหนึ่งที่ฟอร์มของลีดเป็นอย่างนี้เพราะว่าในผู้เล่นตัวหลักๆหลายคนนะครับฤดูกาลนี้นะครับทั้งผลงาน drop ลงด้วยและก็มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านอาจจะมีแรงเชียร์ของฝั่งเจ้าบ้านทำให้ฮึดสู้ได้ครับทีนี้ไปดูอีกหนึ่งทีมที่แย่น่าจะแย่กว่าลีดส์นะครับคือขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมผู้มาเยือนวันนี้ครับอยู่อันดับที่ 17 ของตารางคะแนนมีลุ้นมีสุ่มเสี่ยงจะตกชั้นได้เหมือนกันครับแข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 11 ครับมี 14 คะแนนเป็นการปะทะกันในทีมของท้ายตารางแหละครับส่วนผลงานในลีก 5 นัดเนี่ยแย่มากๆเลยนะครับเพราะว่า 5 นัดหลังสุดในลีกเนี่ยแพ้รวดนะครับเรียกได้ว่าผลงานตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นก่ายหน้าผากหรือว่าขาลงอย่างแท้จริงนะครับเดวิดมอยส์พาทีมนะครับเรียกว่าผลงานย่ำแย่ในลีกมา 5 นัดติดแล้วเกมนี้ต้องกู้ศรัทธาของแฟนบอลให้ได้นะครับทีนี้มาดูนะฮะว่าในการพบกันของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับในการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางเวสต์แฮมที่ทำได้ดีกว่านะฮะโดยชนะไปถึง 4 นัดแล้วก็ลีดชนะเพียงแค่นัดเดียวครับแต่อย่างที่บอกว่าฟอร์มตอนนี้คือเวสต์แฮมนั้นเรียกว่าเรือเล็กออกจากฝั่งและยังไม่กลับมานะครับรวดๆเลยนะฮะทำให้ในเกมนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันว่าอาจจะเป็นลีดเจ้าบ้านที่จะกุมความได้เปรียบเหนือกว่าครับทีนี้มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้กันบ้างครับสำหรับลีดส์นะฮะตัวหลักอย่างแพทริกแบมฟอร์ดก็ยังไม่มีส่วนร่วมนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องพักฟื้นหลังจากการผ่าตัดขาหนีบแล้วก็มีอาการป่วยด้วยครับส่วนอดัมฟอร์ชอนะฮะที่โดนเปลี่ยนตัวลงมาในตอนพักครึ่งเกมที่เสมอนิวคาสเซิลก็น่าจะได้ลงสนามครับส่วนทางอาร์ซี่เกรย์และก็สจวตดาลัสก็ยังไม่พร้อมนะฮะที่จะลงสนามในเกมนี้นะครับขณะที่แกนหลักคนอื่นนะฮะก็คาดว่าจะลงสนามได้ทั้งโรบินค็อกเลียมคูเปอร์ปาร์คกาสเตลแบรนแดนแอรอนสันครับวิลเฟรดชองโต้และก็โรดิโกโมเรโนนะครับยังช่วยทีมได้ตามปกติครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับแม้ว่าผลงานจะย่ำแย่แต่ว่าสำหรับตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับก็ไม่มีเรื่องการบาดเจ็บให้น่ากังวลนะฮะก็จะมีคนที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวหลักเนี่ยก็น่าจะมีกันครบครันแล้วครับสำหรับเวสต์แฮมวันนี้น่าจะมีลูคัสฟาเบียนสกี้เครกดอสันอาเจโลอบอนนาแอรอนเครสเวลครับวลาดิเมียร์ซูฟาลดิเครนไรท์ลูคัสปาเกต้าเอเมอร์สันปามิเอรีจอร์โบเวนซาอิดเบนรามาแล้วก็จาลูก้าสคามาคาครับ โดยเกมนี้นะฮะเวสต์แฮมที่ฟอร์มย่ำแย่แต่ว่าในการเจอกันลีดส์อาจจะเป็นงูเหลือมเชือกกล้วยหรือเปล่า ผมคิดว่าคู่นี้อาจจะออกมาที่ผลเสมอของลีดส์และก็เวสต์แฮมนะครับอย่าลืมครับเชียร์บอลให้สนุกเชียร์ได้กันที่ทางช่องของนักเตะ .com ครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่โอกาสหน้าในการพรีวิวคู่อะไรก็ต้องรอติดตามชมนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ